รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล คุณบัญชาขนาดเต็มตัวกิจกรรมในชุมชนหลายที่ตัดสลับเร็ว ซ้อนตัวอักษรภาษาไทยลายแทงชุมชน และซ้อนอักษรภาษาอังกฤษ by B Time ตาสัญลักษณ์ผู้สนับสนุนรายการ สนับสนุนโดยกทปส. ต้นใบหม่อนสีเขียวปลิวไสว หนอนไหมสีเหลือง เอาไม้คนหนอนไหม หมุนเส้นไหมด้วยเครื่องสาวไหมสีเหลือง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ B Times ลายแทงชุมชนกับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับจำได้ไหมครับว่าเราเคยคุยเกี่ยวกับเรื่องของวิสาหกิจชุมชน ผ้าไหมมัดหมี่ที่บ้านหัวฝายตำบลปอแดงอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น ที่นี่รวมกลุ่มจนทำให้เกิดความเป็นอยู่ดีกินดี มากขึ้นกว่าสมัยเมื่อก่อน แถมต่อให้เจอวิกฤตโควิดทุกวันเนี่ย ยังบอกได้เลยว่าเลี้ยงดูสมาชิกชุมชนได้ เป็นเพราะอะไรเลยครับ ต้องมีของดีของเด่น และของดีของเด่นนั้น ก็เป็นสิ่งที่ผมได้มาเจอกับตาตนเองครับว่าเนี่ยเขาถึงได้บอกว่าทำอะไรต้องมีจุดต่างและจุดเด่น แน่นอนครับ คุณแม่สุภานียังอยู่กับผมอยู่นะครับ สวัสดีครับ คุณแม่สุภานีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับที่นี่ เขาบอกว่าเป็นการเขาเรียกคิดค้นใหม่ใช้นวัตกรรม แล้วก็กลายเป็นทำสิทธิบัตรนั่นคืออะไรครับ
ไหมแต้มหมี่ค่ะ
ไหมแต้มหมี่นะฮะ มันแตกต่างกันยังไงกับสมัยเมื่อก่อนผมจะได้ยินแต่โอ้โหผ้าไหมมัดหมี่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ข้อเด่นของเขาก็คือ เป็นงานที่สามารถที่จะแต้มหลายๆสีในวันเดียวกันได้
อืม
คือถ้ามัดนะคะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยมัด เริ่มมัดขามัดเหลือง
อืม
แล้วก็ต้องไปโอบสีอื่นย้อมโอบย้อมโอบย้อมหลายครั้ง
อืม
คือถ้าหมี่หัวหนึ่งน่ะน่าจะประมาณ10
ครับ
กว่าวันแต่อันนี้สามารถทำได้วันเดียว
อ๋อ
ข้อดีของเขาก็คือ ลดระยะเวลา
อ่า
ลดค่าแรง
อ่าฮะ
ลดต้นทุน
อ่าฮะ
ลดโลกร้อน
ครับเดี๋ยวผมขอดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
นี่คือลักษณะของแต้มหมี่ นั่นแสดงว่าลายรูปแบบเนี่ยคนมองออกก็จะรู้เลยใช่ไหมครับว่าแตกต่างกัน
ใช่ค่ะ คนที่เคยมัดหมี่ อันนี้เราก็ประยุกต์จากงานเดิมคือมัดหมี่ เป็นลายหมากจับประยุกต์ ลายหมากบก
หมากบก
ลายหมากบกในนี้ก็จะเป็นลายเล็กๆ
อ๋อ
เราก็พัฒนาให้มัน modern ขึ้นเฉยๆ ให้มันใหญ่ขึ้น
ครับ ที่คุณแม่เคยบอกว่าเนี่ยใช้พู่กันแต้มใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช้พู่กันแต้มลงสีลงลายบนเส้นไหมเลย
อ๋อ อ่า
อันนี้สีธรรมชาติค่ะ แล้วก็สามารถที่จะแต้มหลายๆสีในวันเดียวกัน
ด้วยการที่เราเป็นทำเป็นแบบลักษณะลายแต้มอย่างนี้เนี่ยนะฮะจะทำให้ลายเนี่ยมันมีมากกว่าแบบดั้งเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ มันก็ คือลายมัดหมี่ของอำเภอชนบทมีตั้ง400กว่าลายนะคะ
400กว่าลายเลยเหรอ
แค่มัดหมี่
แค่มัดหมี่
ใช่ค่ะ
อา
ทีนี้เรามาแตกออกเป็นแต้มหมี่นี่ก็เยอะเหมือนกันเดี๋ยวนี้เห็นฝาผนังเห็นรูปอะไรก็ช่าง
อะฮะ
รูปป้ายรูปอะไรที่อยู่กรุงเทพมีป้ายมีสีอะไรเยอะตามฝาผนังบ้านเงี้ยก็เอามาทำเป็นลายหมี่ได้
อะฮะ อ๋อ
เห็นพื้นกระเบื้องก็เอามาทำเป็นลายหมี่ได้คือยิ่งคิดยิ่งทำมันก็จะยิ่ง
อืม อืม
ความคิดก็จะแตกออกไปเยอะเยอะมากค่ะ
จะแตกออกไปเรื่อยๆ เหรอครับอย่างงี้แสดงว่ามันต้องมีลายเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆเลย
ค่ะค่ะ ใช่เกิดขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อครับ
เราทำลายนี้ออกมาแล้วเอ๊ะเราน่าจะทำแบบนี้นะ
อา
ดัดแปลงไปอย่างเงี้ยก็ได้ลายใหม่ขึ้นมาอีก
เนี่ยผมกำลังแอบเห็นเนี่ยคุณพี่คนนั้นเนี่ยเขาใช้พู่กันนั่นคือการแต้มสีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮนี่เห็นกันจริงๆเลยครับท่านผู้ชมครับดูสิครับนั่นน่ะ นั่นคือการแต้มสีสดๆเลย
สดๆค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเขาก็จะนั่งแต้มอย่างเงี้ย
ค่ะนั่งแต้มอย่างนี้ค่ะ
วนๆแต้มงี้ไป
สามารถแต้มได้หลายๆสีแต่ถ้ามัดมันไม่ได้
อ๋อ อ๋อครับ
ไม่ได้ค่ะ ต้องย้อมแล้วก็มาตากล้างตากให้แห้งแล้วค่อยได้มัดโอบสี
อา ครับ ครับ
โอบเสร็จก็ไปย้อมอีก
อืม
ย้อมทับกันทับกันที่สีไหนผสมกับสีไหนคือเหมือนเรียนวาดเขียนนะคะ
ครับ
กิจกรรมในชุมชนหลายที่ตัดสลับเร็ว ซ้อนตัวอักษรภาษาไทย ลายแทงชุมชน และซ้อนอักษรภาษาอังกฤษ by B Times ผ้าไหมหลากหลายลาย ชาวบ้านมัดเส้นหมี่ แต้มสีสีเขียวลงบนเส้นไหม
อยากถามตรงๆอะนี่เป็นเพราะเขาแนะนำให้มาทำแต้มสีมันถึงได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างงี้หมดเลยใช่ไหมครับ
ปี55ที่เขาส่งกลุ่มเราประกวดเป็นการพัฒนาองค์ความรู้ในเรื่องของการพัฒนา
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่คุณมีทีนี้เราก็มา
ครับ
ทำ
ครับ
โดยการ มันรวมกันคิดใช้สมองว่าเราจะทำยังไงมีจะต้องกี่ลำลำจะต้องกี่ขีด
อืม อืม อะฮะ
อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าการ
อืม
ขั้นตอนมันต้องเริ่มมาจากการค้นเลยถึงจะออกมาเป็นลายนี้เราต้องคำนวณก่อน
อ๋อ ครับ
แล้วก็แต้มเส้นยืนด้วยอาจจะเป็นลายก้อนเมฆมองขึ้นฟ้าเห็นลายก้อนเมฆก็วาดไปตามก้อนเมฆอย่างเงี้ยค่ะ
อา อา อ๋อ
ก็มาจินตนาการออกมา
ครับอืมๆและที่สำคัญคือราคาเรากำหนดเองได้ด้วยใช่ไหม
แล้วก็ออกมาเป็นผืนผ้า ราคากำหนดเองได้สีธรรมชาติเราก็กำหนดเองแต่ก็คือให้มันพอเหมาะพอควร
อา อ๋อ
ถ้าราคาซื้อก็คือจะเป็นแบบเราก็ดูคือแม่สุภานีก็ทำผ้าก็รู้ว่าต้นทุนมันเท่าไหร่
ครับ
บวกค่าแรงมันเป็นเท่าไหร่แล้วเราจะซื้อเขาเท่าไหร่ให้อยู่ได้
ครับ ครับ อืม
กลุ่มอยู่ได้กลุ่มสามารถทำตลาดได้สามารถมีกำไรมาบริหารจัดการได้
อะฮะ ครับ อา ครับอืม
เราก็คือเอื้อกันคุยกัน
เอื้อกันอืมไหมแต้มสีอย่างเงี้ยถ้าถามคุณแม่สุภานีเนี่ยมันยังทำอะไรได้ต่ออีกไหมครับถ้าเทียบกับที่เราทำอยู่ทุกวันนี้
ทำได้ต่อนะคะ
ทำได้อีกเหรอ
เพราะว่าราคามันไม่ได้สูงเหมือนมัดหมี่ถ้ามัดหมี่นี้ราคาสูง
อ๋อ อ้าวเหรอจริงเหรอครับ
เพราะว่ามัน ขั้นตอนมันเยอะใช้เวลานานแล้วก็มันประณีต
อืม ประณีตกว่า
ต้องใช้ความประณีตเยอะมาก
อืมอืม
โดยเฉพาะตอนทอ
ครับอืม
ขั้นตอนที่ละเอียดมันต้องมาจากตอนแรกเลยตอนค้นเลยจนมาถึงการทอ
ตอนแรกสุด อา
ค่ะ
ครับ
แล้วคนทอก็ต้องเป็นความที่ใจเย็น มีความประณีตสูง
อืมครับ
ถ้าพวกนี้มันสไลด์ได้
อืม
ทอสไลด์ไปสไลด์มามันจะเกิด มิติได้
เพราะไหมที่เราผ้าผืนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นอกจากจะตัดชุดตัดอะไรขึ้นมาแล้วก็ยังแปรรูปไปทำเป็นอย่างนี้
ใช่เป็นแมสใช่ค่ะ
ได้หมดเลย เป็นแมสก็ได้
โควิดมาแล้วก็
ฮะ
หมุนไปให้ทันตลาดให้มีทันตลาดขายมีขายเลย
ครับ ฮะ เราได้อะไรจากการที่เราเจอนี่เรียกได้ว่าเป็นอาวุธสำคัญของชุมชนเลยตรงนี้
ได้เยอะมาก
อืม
ไหมมัดหมี่ตันแล้วนะคะตันตั้งหลายปีแล้วถ้าฝีมือกลางๆขายยากแต่ถ้าฝีมือไม่ถึงเนี่ย
อืม
ขายง่ายแต่ถูกมาก
ไม่ได้ราคา
ไหมก็ใช้เท่ากัน แต่ว่าผ้าแต้มเนี่ยมันขายถูกได้
อืม
เพราะว่าหนึ่งไหมเราเลี้ยงเองลดต้นทุนด้วย
ครับ
ไม่ต้องไปซื้อไหมคนอื่น
อืม
ลดต้นทุนการผลิตเราด้วยแล้วก็ลดระยะเวลาก็เป็นลดต้นทุนด้วย
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ขายถูกลง
อืม
ถูกกว่าพวกนั้นกว่ามัดหมี่นี่
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ขายดีมากตั้งแต่ปี55ขายดีมา7ปีเดี๋ยวทีนี้คนเลียนแบบเยอะละ
ครับ นั่นสิผมกำลังจะถามต่อว่าแล้วมันจะถึงทางตันไหม
ใช่ตั้งแต่กันยา 62
เริ่มมีเลียนแบบ
ใช่แล้วทีนี้ขายถูกกว่าเราเยอะ
แล้วขายถูกกว่าเราอีกอ๋อ
ใช่ ทีนี้เขาซื้อถูกไง
อ่า
เขากดราคา
กดราคาแล้วอืม
ค่ะ คือเรากดราคาไม่ได้สงสารลูกน้อง
ครับ
ค่ะเพราะว่าเราก็ต้องดูแลเขาด้วยไม่ใช่ว่าเราจะเอาอย่างเดียวไม่ใช่
อืม คุณแม่จะแก้ไขยังไง
ปรับลดราคาลงเอากำไรน้อยลงหน่อยแล้วก็ปรับกับลูกน้องนิดนึงแต่ตัวเองปรับเยอะเพราะคนอื่นเขาขายเม็ดละ450
อ่า อ๋อ
500 550
อ๋อฮะ
แต่แม่สุภานีซื้อก็650 700 800แต่ลูกค้าขาประจำก็ยังคงอยู่
นะครับ ครับ
เพราะว่าแม่สุภานีมีสต็อกเยอะเวลาเขาจะเอาเป็นล้านเรามีให้
เรามีให้เลย
ใช่ค่ะ
ครับ ครับโอ้ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับทำไมถึงได้บอกว่า
ค่ะ
หาจุดที่แตกต่างทำให้เจอน้อยคนจะเลียนแบบในช่วงเวลาอันสั้นได้นี่คือตัวอย่างครับไม่ใช่ไม่มีในประเทศไทยมันมีฮะเราถึงได้มาที่วิสาหกิจชุมชนผ้าไหมมัดหมี่ที่บ้านหัวฝายตำบลปอแดงอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นให้เห็นกันชัดๆว่า7ปีที่สามารถสร้างรายได้มีความกินดีอยู่ดีทุกวันนี้ก็ยังได้อยู่นะฮะนี่แหละครับถึงได้บอกว่าสำคัญที่สุดคือวิธีคิดและนี่เป็นสินค้าที่มีเอกลักษณ์และเป็นสิทธิบัตรของชุมชนแห่งนี้นะครับขอบคุณครับแม่สุภานีครับ ครับและทั้งหมดนี้คือ B Times ลายแทงชุมชนนะครับสวัสดีครับ
ภาพคุณสุภานีขนาดครึ่งตัวฝั่งขวา ฝั่งซ้ายซ้อนตัวอักษรภาษาไทย เราอยู่ได้ กลุ่มอยู่ได้ อยู่แบบเอื้อกัน สุภานีวูลแลนที กิจกรรมในชุมชนหลายที่ตัดสลับเร็ว ซ้อนตัวอักษรภาษาไทย ลายแทงชุมชน และซ้อนอักษรภาษาอังกฤษ by B Time ด้านล่างตราสัญลักษณ์ผู้สนับสนุนรายการ กสทช.และกทปส.